ก็วันก่อนมีคนทักหนู
ดวงถึงคาดเงี้ยเหรอ
เนี่ยถึงชีวิต ใช่ตายเลยนะพี่
เป็นไรเนี่ย
ทำไมหน้า
ทำตัวรีบๆหน้าเศร้าๆอ่ะ
หน้าหมองหมองเป็นอะไรเนี่ย
ก็วันก่อน ก็วันก่อนมีคนทักหนู
ทักว่า
ว่าว่าหนู อะ
hello my friend อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ว่าหนู
ตลกเนาะ
ไม่ใช่เหรอ
อะจะมีเคราะห์ใหญ่นะถึงชีวิตเลยนะหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยถึงชีวิต
อยากให้ ดวงถึงคาดเงี้ยเหรอ
ใช่ตายเลยนะพี่แล้วหนูก็ไม่สบายใจแล้วก็คือนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วอะ
เอา
แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าเราต้องไปทำหรือเปล่าทำอะไรเพื่อแบบแก้เคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อ
แล้วเขาบอกวิธีแก้ไหมล่ะ
เขา
เสริมดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ยเขา
เขาไม่บอก
เขา
บอกปะ
อีก ไม่งั้นจะเครียดเบอร์นี้เหรอ
หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะเขา
เอา search อินเทอร์เน็ตจ้า
อ่ะ
search อินเทอร์เน็ตจ้า
กูตอบเราได้
เออ
ไหนดูดิ
มันช่วยได้จริงเหรอพี่
เฮ้ยช่วยได้
จะเห็นผลจริงเหรอ
นี่นี่เขาบอกเลยให้หาตัวแทนแล้วเอาไปไหว้ที่ทางสามแพร่งให้เขารับทุกข์รับโศกรับเคราะห์รับทุกอย่างสารพัดปัญหาของเราไป
เนี่ยเหรอที่บอกว่าตุ๊กตาเสียกบาลเนี่ยนะ
ตุ๊กตาเออเนี่ย ลองดูว่าล่ะ
เอาอะไรก็เอาอะไรก็เอาแล้วตอนนี้คือหนูแบบไม่ค่อยสบายใจเลยจริงๆ
ไม่เสียหาย
นี่สามแพร่งนี่ทางสามแพร่งตรงนี้ตรงนี้
นี่ เออ เนี่ยเสาไฟตรงนี้ได้หมด
แล้วยังไงอ่ะ ก็คือวางเหรอ
ไหนดู ตุ๊กตาได้แล้วขนมได้แล้วอ่ะดึงผมมาใส่ที่ตุ๊กตาเสมือนว่าเขาเป็นตัวแทนเรา
กี่เส้นกี่เส้นก็ได้เหรอ
กี่เซนก็ได้ดึงไปเถอะเออ
เออเออ ดึงดึงแล้วก็ยัดลงไปในตุ๊กตา
ใส่เข้าไปเออ เสร็จแล้วก็บอกเขานะเนี่ยว่าเขาเป็นตัวแทนเราแล้วรับทุกข์รับโศกรับเคราะห์อะไรเข้าไป
เออ
วางเลย
เราชื่ออะไรก็บอกว่าเราชื่อน้องชื่อ
วางเลยใช่ไหม
วาง
นี้เลยนะอ่ะนั่งนั่ง อ่ะ
เอาธูปจุด
ทูบค่ะคุณน้องทูบ อืมเดี๋ยวเจ๊จุดให้
บอกเขาว่าเนี่ยน้องเป็นตัวแทนของเธอหนูชื่อนี้นี้เป็นตัวแทนนะรับเคราะห์รับทุกข์รับโศกไป
หนูชื่อพอลล่านะคะ น้องคนนี้เขาก็ชื่อพอลล่านะคะหนูขอฝากทุกข์ฝากโศกฝากความเศร้าไปกับน้องนะคะเธอทุก
เอาไปลุกขึ้น ทำหน้าให้มันร่าเริงหน่อยเออเศร้าสร้อยหน่อยไม่เอา
เอานะ เดี๋ยวถ้าวิธีนี้ไม่ไม่ดีเดี๋ยวพาไปปล่อย
อย่าแล้วใครอย่าหันไป
ปลาปล่อยอะไรอีก
ห้ามหันเหรอ
ตุ๊กตาเศรษฐบาลเป็นความเชื่อโบราณโบราณว่าตุ๊กตานี้สามารถที่จะเป็นตัวตายตัวแทนของบุคคลนั้นที่ดวงตกได้คนโบราณมักจะปั้นหุ่นดินขึ้นมาพร้อมกับข้าวของหวานกุ้งผ้าปลายำใส่เป็นกระทงและไปวางที่ข้างทางสามแท่งหรือไม่ก็เอาไปลอยน้ำถ้าหากว่าผู้ใดไปพบเห็นตุ๊กตานี้อย่าอุตริหยิบเอามาเล่นเชียวนะครับอาจจะทำให้คุณต้องรับเคราะห์แทนผู้ที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาเศรษฐบาลนั้นก็ได้อย่าหาทำ
หนูขอฝากทุกข์ฝากโศกฝากความเศร้าไปกับน้องนะคะ